สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องอุ่นไอดินพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มปลูกสุขนะคะ ตรงนี้เราอยู่ในส่วนของร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟก็จะสามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มได้นะคะ
สั่งจากไหนสั่งจากในนี้
สั่งจากไหน
สั่งจากตรงนี้ค่ะสแกน
QR code นี่เราอยู่ฟาร์มปลูกสุขครับผม
กาแฟนะคะ
ทีนี้เขาจะเป็นในส่วนของที่เที่ยวแบบ เชิงอะไรนะแม่ ฮะ ที่เที่ยวแบบว่ามันจะมีเป็นกึ่งคาเฟ่เนาะลักษณะแบบกึ่งคาเฟ่เนาะก็จะมีแบบปลูกผักปลูกพืช
พาเด็กมาทำกิจกรรมอ่ะ ทำกิจกรรม
ทำกิจกรรมแล้วก็มีกาแฟในส่วนตรงนี้เราอยู่ในส่วนของร้านกาแฟของเขาก็โอเคนะบรรยากาศโดยรวมก็ ดีเลยแหละผมว่า รวมๆ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านนอกที่เป็นโซนแบบ outside ก็จะมีในส่วนของ จะมีเรือเห็นไหมเรือถีบอยู่ด้านนอกด้วย ใช่ ประมาณนี้ ที่นี่ก็จะค่อนข้างดีอันนี้เราก็สั่งกาแฟมา
แล้วก็สะดวกที่เราสแกนเราไม่ต้องมานั่ง
ได้กาแฟมาแล้ว เห็นไหม ตัวนี้
รอพนักงานไป
ใช่ตัวนี้ก็จะมีความสะดวกในเรื่องของการสแกน QR code ตรงนี้เวลาที่เรา สั่งอาหารเราก็จะสามารถแบบสั่งผ่าน QR code ได้เลยพนักงานเขาก็จะมาให้เราเลยประมาณนี้ ค่อนข้างดี
บรรยากาศที่นี่ก็สวยดีนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
สวยไหมคะ
เราเพิ่งมาครั้งแรก
ใช่เราเพิ่งมา
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวเราพักพวก
เดี๋ยวเราพักพวกก่อนเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปข้างในต่ออีกทีหนึ่ง
มีกิจกรรมทำอะไรได้บ้าง
รู้สึกว่าเขาจะมีกิจกรรมเยอะมากเลยนะครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว อยู่แถวติดทางเลี่ยงเมืองนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับฟาร์มปลูกสุขบ้านดอนยางนะครับ
บ้านดอนยาง
เดี๋ยว เราค่อยไปเที่ยวจุดต่อไปกันอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้เราก็กินกาแฟเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนอื่นต่อ ตอนนี้พักพวกเราก็มาแล้วนะคะหนึ่งคน
ใช่อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ นี่เขาจัดร้านมีรถมินิคูเปอร์ บรรยากาศรอบๆฟาร์มนะครับ ไป ลุยกันเลยนี่ก็จะเป็นโซนนั่งทานอาหาร ดีมากผมว่าดูดีนะ ดูดีนะ ไปตอนนี้เรา ไออุ่นวิ่งไปนู่นแล้วครับ วิ่งไปนู่นแล้วนี่ก็จะมีโซนในส่วนของ เรือ เหมือนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเรือคายักนะครับ ให้พายเล่นได้ด้วยตรงนี้ นี่มีร่มชูชีพ ก็จะเห็นเด็กๆเมื่อกี้เห็นเด็กๆพายอยู่ไปไหนแล้วไม่รู้ โอเค เราก็ประมาณนี้เลย ไปเดินทาง เดินกันไปต่อนี่ครับตัวนี้ก็จะมีสะพานไม้ครับ สะพานสลิงครับไออุ่น นี่นะครับ ไออุ่นเดินสะพานสลิงสนุกสนานใหญ่ เดินข้ามน้ำนะครับ ในข้างน้ำก็จะไกลขนาดนี้ ไปเราจะไปดูกัน ไปได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกโซนเครื่องเล่นไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่ครับขึ้นมาอยู่แล้วครับ บน สะพานสลิงตัวนี้ แล้วก็เสียวเหมือนกันสนุกสนานนิดหน่อย ไปเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ นี่ ว้าวโหนี่น้องเขาจะยกของผ่านสะพานนี้เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ นี่ก็จะเป็นโซนแบบนั่งชิวๆ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นโซนเครื่องเล่นอันนี้คุณแม่ ไหนไหนไหนพี่ไออุ่น พี่อุ่นจะรีวิวสลิงแล้วเหรอ เฮ้พี่ไออุ่นปุ้น bye bye หน่อยปุ้นวิ่งไปนู่นแล้ว นี่ครับพี่อุ่นเราจะมาดูพี่ไออุ่นโหนสลิงกันนะครับ จะรอดหรือเปล่า ไม่ตกไม่ตกมันโหนแค่นี้แค่ไม่ปล่อยมือให้แล้วนะ จับไว้ ขึ้นไปนั่งกระโดดแล้วก็เอาขาขึ้นไปนั่ง นี่ครับ โดดดิโดดดิ ไปแล้วจะดูหมูสลิงนะครับตอนนี้เขาเปียกกันแล้ว 1 2 3ไปแล้วหมูสลิง ว้า แน่เดี๋ยวดูปุนดีกว่าครับ ปุน bye bye หน่อย ว้าวโอ้ ชนกอไผ่นะพี่ปุน รอบสองรอบสองนะจ๊ะ ไออุ่นเป็นไงบ้างสนุกไหม ว้าย นี่ก็จะเป็นโซนของเครื่องเล่นนะครับตัวนี้ วันนี้มีสไลเดอร์ด้วย ไออุ่นต้องมาลงสไลเดอร์ตัวนี้เนี่ย
ลงนะ
แม่
ร้อนค่ะ
อากาศร้อนแต่มันก็มี
ขึ้นเลยขึ้นอึบแล้วปล่อยเลยจับ
จุดที่มันเป็นร่มอยู่ครับมันก็จะมีหลายๆจุดให้นั่งอยู่อ้าวพี่ปุณ ไปอีกรอบหนึ่งแล้ว นี่ก็น่าจะเป็นเย็นๆกลางคืนก็จะเป็นแบบ เวทีโฟกซองตรงนี้แล้วก็จะมีแบบ นั่งดื่มเบียร์ดื่มเหล้าแล้วก็มีชิงช้ายักษ์นะครับอันนี้ แล้วก็เก้าอี้ยักษ์โอ้โห สุดยอดอ่ะนี่ฝั่งนี้ก็จะ อากาศเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นต่อดีกว่าแล้วจะเดินข้ามไปดูฝั่งตรงนู้นที่เป็นโซนของเล่นกันครับ นี่ เขาจะมีซุ้มเห็ด ให้นั่งอยู่ตลอดเลย ดีนะครับเด็กๆพาเด็กๆมาผมว่าเด็กๆมีความสุขครับสนุก นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนทำเป็นบ้านยกใต้ถุน เฮือนโฮมฮักนี่นะเขาจัดเป็นเหมือนแบบ เรือนโบราณด้านล่างก็เป็นจุด นั่งทานอาหารอย่างทำเป็น เนี่ยครับ ก็คือจุดที่นั่งทานอาหารเนี่ยเราสามารถแบบ เลือกนั่งได้หมดเลยนะครับสามารถ อยากนั่งตรงไหนก็ได้อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องเล่นอีกโซนหนึ่ง นี่ เห็นไหม
ปล่อยน้องลงดิวน
ไออุ่นกับไอดินทำอะไร
พาน้องลงค่ะเดี๋ยวจะให้ดินไปโหนสลิง
โหนสลิงโอ้ดูก็ทำชิงช้าแบบนี้ เดี๋ยวเลยนะชิงช้าแบบนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นที่เล่นของเด็กๆเห็นไหมมีสะพานเชือก ไต่มีสไลเดอร์ เจ๋วเลย ก็มี สะพานให้ปีนป่าย ฝึกปีนป่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝึกปีนป่าย ตอนนี้ก็ เหมาะครับเหมาะสม ดูดี เด็กๆชอบครับสนุกสนาน เดี๋ยวเราจะไปดูเด็กๆโหนสลิงต่อเดี๋ยว มุดไปได้ไหมเนี่ยอันนี้ เป็นอายุ นี่พ่อเปียก เป็นคน ส่งงานครับ ไปแล้ว อันนี้ ลูกชายจะโหนสลิงแล้วครับ ไอ้ดิน มือจับสีฟ้าลูก จะรอดไหมจะรอดไหมดินจะรอดไหม เนี่ยจับแน่นๆ
จับมือ
ว้าวดูสังเกตสีหน้าไอ้ดิน สนุกไหมลูกไอ้ดิน เอ้ย
ต่อไปมันจะสนุกมาก
ไปวิ่งกลับ ไอ้ดินวิ่งกลับตรงนี้ก็ได้เนี่ย ไอ้อุ่นสนุกใหญ่เลยครับตอนนี้3 2 1 สนุกสนาน
พ่อครับ พ่อครับ
เฮ้ยปุ่นก็ เฟี้ยวอ่ะปุ่น
ปุน
ยอดเลย
จะโยนเองไปเดินน้ำตรงนี้ได้
ไอดินจะไปรอบสองแล้ว ว่าไงครับไอดิน โอ้โหเด็กๆสนุกกันมากนะครับที่นี่ ว้าว ไปแล้วไอดินจะไปแล้ว มาเลยดินมาเลยว้าย สนุกสนุก
สบายตากแดดมาก เออไม่กลัวละ
นู่นครับลวงน้ำไปแล้วครับไออุ่น
ว่าตกน้ำก็ตกจริงๆ
นู่หมูตกน้ำ ลูกหมูตกน้ำไปแล้ว นี่มีสไลเดอร์ด้วยดินมาเลย ชิวมาเลยดิน มาหรือยังเนี่ย แวว มาแล้ว มาแล้วโอ้น้องก็มาแล้ว ไอ้ดินเล่นอะไรครับไอ้ดินเล่นอะไรมา มาแล้วครับโหนสองมือแบบนั้นแหละ มาพี่อุ่นโชว์ ไม่ต้องโหนมาเลยโหนมาเลยเร็วๆ1 2 1 2มือจับแน่นๆไออุ่น1 2แล้วโดดเลย มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ เห็นไหมแค่นั้นเอง ลงน้ำไปแล้ว ลูกหมูตกน้ำเอาขึ้นมาแล้ว นี่เดี๋ยวดูเซียนเขาจะโหนให้ดู เดี๋ยวดู อ๋อมือกาวไม่หล่นครับไม่หล่น นี่ครับ เอาไปเอามา เปียกแล้ว
เรียกพ่อเปียกให้หน่อย
เปียกแล้ว
เรียกพ่อเปียกคุณลงสไลเดอร์แล้ว
ไปแล้วครับ เอ้า <laughs> ยืนลูกยืนเฉยๆยืนเฉยๆชูแขนขึ้น นะครับสภาพลูกหมาตกน้ำแต่ละคนครับ ไหนๆตกแล้วก็เล่นน้ำต่อเลย
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่หนูเปียกน้ำหมดแล้วค่ะ
แล้วน้องปุณไปไหนครับน้องปุณ
คุณก็ลง
โอ้โห ตอนนี้อันนี้หนูตกเองหรือว่า ดูโอ้โหดู คุณแม่เป็นไงบ้างครับ คุณแม่ไม่โหนสลิงโชว์สักหนึ่งรอบ ทำไมอ่ะ
ถอดรองเท้าก่อน
แม่พาโชว์หน่อยไหมครับสักหนึ่งรอบ
ถ้าใจหนึ่งจะลงให้ถอดรองเท้าก่อน
ไม่ใช่ฉันร้องไห้ไม่ใหญ่ไม่ลง นับ
ตอนนี้ น้องไอดินมองกล้องหน่อยไอดินกำลังเดิน มาด้วยความหวาดกลัว จะตกไม่ตกจะหล่นไม่หล่นแม่ปล่อยมือเลย
เดี๋ยวฉันจะตก
ปล่อยมือเลย
มาค่อยๆเดินแม่จับอยู่
แม่จับอยู่
balance ตัวเอง
มาวิ่งมาหาพ่อเลย
พี่อุ่นอย่านี่น้องไป แม่จับอยู่
เก่งมากเก่งมาก มาเลยมาหาพ่อมา29เองไอ้ดิน ทำได้เว้ย
ห้ามตกนะเดินดีๆ
ถ้าไอดินทำได้ดินได้เล่น เอาไอดินจะเล่นหลบไปน้องจะไม่มีสมาธิ เดินไปที ทดสอบจิตใจเราต้องมีจิตใจ เข้าใจป่ะ
มาค่อยๆก้าวค่อยๆก้าว มองข้างหน้า
ถ้าไอดินกลัวตกไอดินก็ไม่ได้เล่น
มองข้างหน้ามองข้างหน้า
ไออุ่นออกไปจากไม้ เพียงแค่นั้นไปไอดินทำได้ไอดินทำได้ ไป
สวัสดีครับวันตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ เราก็ นั่งกินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ
อ๋อเล่นน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับไอดินวันนี้ สนุกไหมเล่นน้ำวันนี้
สนุก
มีอะไรให้เล่นบ้างที่นี่
สไลเดอร์แล้วก็ เล่นน้ำ
สไลเดอร์แล้วก็เล่นน้ำแล้วมี
แล้วก็สไลเดอร์ ที่สไลด์ลงมาโดดน้ำรู้ไหมน้องมาเคยถอดเอารองเท้าวางไว้แล้วเอาขาหย่อนลงไปด้วย
อ๋อ เหรอ
ใช่
น้องพาวสนุกไหมวันนี้น้องพาวได้เล่นอะไรบ้าง
ต้นแอบ
เหรอแล้วอะไรอีก
ไหมครับ
ไมน์คราฟเหรอ
ต้นแอบไหมครับ
ที่เนี่ยนะ สนุกเลยนะ ได้เล่นโหนสลิงไหม โหนสลิงก็ สนุกไหมวันนี้ น่ากลัวเหรอ นี่ดูเพื่อนเขาเล่นชิงช้ากันเห็นไหมบรรยากาศรอบๆดีมากเลย ใช่ อันไหนพาเพื่อนๆไปดูหน่อยซิว่าไปกินข้าวกันตรงไหนไป เราไปชมกันนะครับ
เข้ากันตรงนี้
โอ้โหกินข้าวตรงนี้นะครับ ได้
ต้นกล้วย
ว้ายมีต้นกล้วยเหรอคะน้องพาวน้องพาวแนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง โอ้ อ๋อนี่เหรอคะนี่เหรอคะกินข้าวเหรอคะกินข้าวหรือกินเบียร์คะ รู้สึกว่า
ถ่ายตอน
แนะนำตรงนี้คืออะไรคะตรงนี้ โอ้ น้องพาวเล่นอย่างนี้เหรอ โอ้เครื่องเล่นเต็มเลย ตอนเย็นก็จะเป็นลานเบียร์นะครับผม ลานเบียร์ เห็นไหมตรงที่เราเล่น ชิงช้ากัน ตอนเย็นเขาก็จะเป็นลานเบียร์บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเลยอ่ะบรรยากาศรอบๆเห็นไหม เห็นไหม นี่ก็จะเป็นตัวเรือนไทยเรือนเริ่มนะ เรือนไม้ นี่ครับ สำหรับใครที่ไม่เคยมานะครับก็ ลองแวะเข้ามาชมมาเที่ยวกันได้ เพราะบรรยากาศค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็เด็กๆสนุกนะครับ ครอบครัวไหนที่ มีเด็กๆอ่ะจะสนุกมากเอาไอ้ดินกับน้องพาวนี่พ่อพาไปดู ยักษ์ไม้ดูหุ่นไม้ยักษ์เร็วทางนี้เร็วโอ้มาเร็วเร็วเร็ว นี่ครับ
นี่นะครับเราก็จะไปดู
นี่ไง โอ้โห
คน แบบไม้นะครับแบบยักษ์เลย
ใช่ไหมครับ เออใช่ครับอันนี้เป็นหุ่นไม้ยักษ์
ตีนด้วย
<laughs> ดิน ไอ้อุ่น โอ้โหเด็กๆก็จะชอบนะครับนี่บรรยากาศนี่อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนนี้ก็จะเป็นแบบ ที่นั่ง นี่ ว้า ในนี้เป็นยักษ์นะเนี่ย หุ่นไม้ยักษ์นะเนี่ย ระวังไม้ทิ่มตูดเด้อ นี่ ยักษ์ตายแล้วเหรอน้องพาวพี่พัดไม่กลัวเหรอหุ่นไม้อ่ะ โอ้ทำเหมือนนะเนี่ยทำเหมือนนะเนี่ย โอ้อันนี้มีโอโลนซาด้วย โอ้ล้นซ่า
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun
ยุน น้องพาว
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
ตรงไหนตรงไหน โอ้
มีใครเอาอะไรมาทิ้งด้วย
ไปมันจะตกน้ำนะ
I never wanna look at a house in the garden.
มองกล้องหนึ่งสอง
I know you're not
หนึ่งสองโอเค
we can still
อย่าใกล้อย่าไปกอดกันอย่าไปกอดกันไม่ได้
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no
โอ เค
Happy in your company with no
อันนี้คืออะไรทีวีเหรอลูกเหรอ
deserves to be
น้องพาวถ่ายรูปหน่อย
I never wanna look
ไอ้ดินหลบมานี้ไอ้ดิน
I never wanna lock you down.
ชิส
I know you're not
โอเค
it's just my turn, but we can
โอ้ยเดี๋ยวจะให้ผู้ให้ถ่ายให้ จะไปให้น้องมีนาดู
ได้เลยน้องพาว นี่ดูเพื่อนๆเขาพายเรือกันเห็นไหมครับ โอ้มีเรือพายด้วยดินเห็นเพื่อนๆไหมโบกมือหน่อยบ๊ายบายเย้
บ๊ายบาย
อ๋อ ไออุ่น
แยกกันเขาคนแยกนะคะ
พ่อดูเขามีอันนั้นดูดร่มเต็มเลย3 อัน
เหรอ ฮัลโหลพี่ปุณพี่ปุณไปอยู่ที่ยักษ์แล้วเหรอ
ระวังมันพังนะ
พี่น้ำหนักตัวเยอะ มันจะพังนะ นี่เด็กๆเล่นกันสนุกสนาน อันนี้ก็ ตอนเย็นก็โหนี่
เฮ้ยพ่อขโมยมะม่วง
มะม่วง ว้ายขโมยไม่ได้ลูก
เฮ้ยเต็มเลยอ่ะ
ของเขา เฮ้ยพี่ปุณอยู่ข้างบน
วางตกเลย
เอาไปไอ้อุ่นไปยืนตรงนู้นหน่อยแล้วเอาถ่ายรูปเร็วมองกล้องหนึ่งแอคท่าทำท่าเท่ที่สุดเร็วทำท่าเท่ที่สุด หนึ่งสองสาม
อุ้ย
หนึ่งสองสามทำท่าเท่ๆ หนึ่งสองสามพี่ปุณเท่ๆหน่อย พี่ปุณยืนหน่อยยืนโอเคหนึ่ง สองสามน้องพาวมองกล้อง เยี่ยมโอเค เดี๋ยวต้องตรงนี้นะจ๊ะ โอเคเอาไอดิน ไออุ่นไอดินประสดมองกล้องหนึ่งสอง โอเค นี่สนุกมากๆครับ เด็กทุกคนมา happy ทุกคน เห็นไหม คนทำนี่เก่งมากเลยนะทำให้หุ่นนี้ได้ โอเค สนุกมากเลย